สิ้นคำอธิษฐาน มันจะอ่านไพ่ได้โดยอัตโนมัติ หรืออยากจะพูดอะไรหลังจากขอครูบาอาจารย์ไปแล้วเนี่ยพูดไปเลยอย่าอั้นนะพูดไปเลยอย่าอั้นไม่ใช่ความหมายไหมความรู้สึกอยากพูดอะไรอ่ะมันคันปากพูดไปเลยครับมันจะตรงอย่างน่าอัศจรรย์ จะบอกคุณว่าไพ่ชุดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากครูบาอาจารย์ท่านคุมอยู่คุ้มครองอยู่หลายคนก็จะบอกว่าอาจารย์พยายามจะ ล้างสมองใช่ไหมว่าไพ่ชุดนี้ศักดิ์สิทธิ์เวลาออกรายการก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรไปออกคุณบุ๊บอกว่าศักดิ์สิทธิ์คำตอบก็คือก็มันศักดิ์สิทธิ์ให้พูดอะไรอ่ะ แค่นี้แหละไม่รู้จะพูดยังไงเหลือแค่คุณมานะฮะพิสูจน์เท่านั้นเอง
ชอบในศาสตร์ของไพ่อยู่แล้ว แล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นตัวละครในวรรณคดีไทยที่เราก็ชื่นชอบด้วย แล้วทีนี้ก็มี story ทำให้แบบรู้สึกว่าชื่นชอบ แล้วก็ศรัทธาแล้วก็พอไปอ่านมาแล้วรู้สึกว่ามันตรงค่ะ
วันนี้ที่มาเรียนนะคะก็เพราะว่าอยากจะได้ความรู้ที่แบบไปเอาไปใช้อย่างมีประโยชน์กับชีวิตประจำวัน แล้วก็คงจะดูให้ตัวเองก่อนนะคะถ้าดูแบบว่าคล่องแล้วก็อาจจะเอาไปดูให้คนอื่น เพื่อไปแบบช่วยเหลือคนอื่นๆในสังคมต่อไปค่ะ
จริงๆมีอาชีพธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็มีงานอดิเรกดูดวงเป็นโหราศาสตร์ไทยดูมาประมาณปีกว่าละ แล้วปรากฏลูกดวงเขาก็บอกว่าอยากให้มาเรียนเปิดไพ่เพราะว่าโหราศาสตร์เนี่ยมันตอบได้เกือบทั้งหมดแหละ แต่ถ้าเกิดไม่มีดวงมา ไม่มีวันเดือนปีเกิดมาเนี่ยมันมันดูลำบากก็เลยเออเดิมทีก็คือดูไพ่พรหมญาณจากอาจารย์ท่านหนึ่งมาประจำอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ที่มีครูบาอาจารย์ที่สถิติที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ที่ถูกก็ถือว่าเป็นศาสตร์ที่ดีค่ะดีใจที่ได้มาเรียนวันนี้ค่ะ
มีความสนใจเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์นะครับแล้วก็เคยเรียนเลขศาสตร์กับอาจารย์พรหมยานมาก่อนครับผมมีความคิดว่าไพ่พรหมญาณเนี่ยสามารถที่จะทำให้ผมเนี่ยช่วยเหลือผู้คนได้เหมือนเป็นการทำบุญทำกุศลไปด้วยในตัวแล้วก็คิดว่าเหมือนเป็นอาชีพเสริมถ้าหากผมสามารถที่จะฝึกจนประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็อาจจะเป็นอาชีพหลักให้ผมได้ในอนาคตครับ
ได้ดูรายการของพี่บ๊วยค่ะ แล้วก็เห็นอาจารย์มาคุยเรื่องไพ่พรหมญาณก็เลยสนใจ แล้วก็ข้อหนึ่งคือตัวเองเป็นลูกสาวของพระพรหมเอราวัณก็เลยแบบยิ่งมีความรู้สึกว่าเอออยากอยากจะเข้ามาเรียนตรงนี้ค่ะ
เพราะรู้สึกว่าจะทายได้แม่น แล้วก็มีมีคำอธิบายได้เยอะดูได้เยอะอะค่ะถ้าสนใจโหราศาสตร์ก็เคยศึกษามาบ้างค่ะ เข้าใจง่ายแล้วก็ทำได้ไม่ยาก
ที่มาเรียนไพ่พรหมญาณนะคะมันหาคำตอบให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ช่วงโควิดอะค่ะก็เลยใช้ไพ่พรหมญาณนะคะ ในการเปิดดูเหมือนคู่แข่งแล้วก็คู่ค้าแล้วก็หุ้นส่วนนะคะว่ามาที่ทางไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็รับทันกับปัญหาที่เจออย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นไกด์นำทาง
เวลาคุณมีความเชี่ยวชาญในการอ่านไพ่พรหมญาณนะแค่เขาบอกวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดแล้ววันที่เกิดมาปั๊บหลับหลับตาปุ๊บจะรู้เลยว่าเขามาหาเราในเรื่องอะไรเวลาใครดูดวงผมปุ๊บบอกวันเดือนปีเกิดปั๊บผมจะบอกว่าตอนนี้คุณมีความทุกข์ใจเรื่องนี้ใช่ไหมคุณมีปัญหามาหาผมในเรื่องนี้ใช่หรือเปล่าเขาจะตกใจว่าเฮ้ย อาจารย์ ยังไม่ได้เปิดพงเปิดไพ่ดูอะไรเลยทำไมอาจารย์รู้ว่าหนูมาหารู้เรื่องแบบนี้เขาจะศรัทธามากเขาเรียกว่าไพ่ตาทิพย์หรือไพ่เรียกศรัทธา
รู้สึกแบบว่าเข้าใจในหัวใจไพ่มากขึ้นนะคะ ปกติก็คือดูแล้วก็สามารถที่จะดูแนวทางของชีวิตได้ แต่พอมาเรียนกับอาจารย์ก็คือเหมือนเข้าใจลึกซึ้งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปดูให้กับลูกดวงได้ แล้วก็คนในบ้านได้ค่ะ
คือสอนเข้าใจง่ายมากครับแล้วโคตรสนุกครับโคตรมันเลยคือด้วยความที่อาจารย์เขาเป็นคนพูดเข้าใจง่ายด้วยอะไรได้ง่ายด้วยอย่างเงี้ยครับคือเราทำให้เราอ่ะมีความเข้าใจง่ายขึ้นไปอีกครับคือมันไม่ได้มีความงงหรือสับสนอะไรเลยครับ
ก็ตื่นเต้นยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ จากที่อ่านในหนังสือมาก่อนศึกษามาก่อน ก็ได้มารู้ข้อมูลที่อาจารย์ได้ให้เพิ่มเติมอะค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ ไม่มีความง่วงอะไรใด ๆ เลยนะอาจารย์สอนแล้วก็มีมุก แล้วมีก็มีหัวใจของไพ่ซึ่งทำให้เราเข้าใจได้ได้ง่ายและได้เร็วกว่าที่เราอ่านหนังสืออีกค่ะ อาจารย์มาบอกเคล็ดลับหรือหัวใจไพ่ให้เราได้จำง่ายเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยทำให้คนที่มาเรียนเนี่ยจำได้ง่ายขึ้นนะคะ กลับไปทบทวนอีกนิดนึงก็ไปเป็นนักพยากรณ์ได้แล้วค่ะ
ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์สอนดีแล้วก็สอนเข้าใจง่ายมากๆค่ะทำให้แบบว่าเรื่องที่แบบซับซ้อนหรือเรื่องที่แบบว่าดูเข้าใจยากกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ ซึ่งแบบว่าแม่นอยู่นะคะ แม่นมากเลยค่ะ
ใจความสั้นๆของไพ่พรหมญาณได้อย่างเข้าใจอะครับคือมันเหมือนกับว่าเราติดอะไรอยู่เอ้ยเรายังไม่เข้าใจในแบบจุดๆไหนไพ่ใบไหนที่มันยังไม่คลิกมันยังแบบตอบโจทย์เราไม่ได้บางความหมายเนี่ยเราไม่รู้อะครับแต่อาจารย์อธิบายได้อย่างไขข้อข้องใจให้เราอย่างแบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
เข้าใจมากขึ้นค่ะจากที่ซื้อหนังสือไปอ่านไม่รู้เรื่องเลย <laughs> หลังจากที่มาเรียนก็เข้าใจมากขึ้น
ต้องบอกเลยว่านะคะสำหรับคนที่ซื้อตำราไปอ่านเองอะค่ะเนื่องจากว่าเนื้อหามันเยอะมากเลยนะคะถ้ามาเรียนกับอาจารย์เนี่ยรับรองว่าจะสั้นกระชับเข้าใจง่ายแน่นอนสองวันเนี่ยรับรองว่าคุณสามารถที่จะเปิดปัญญาเปิดแสงสว่างให้คุณได้รู้แจ้งเห็นจริงแน่นอนค่ะ
อาจารย์สอนสนุกค่ะเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่หลับเลยอาจารย์แบบมีมุกตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรียนเข้าใจง่ายค่ะ
เรียนกับอาจารย์ไปแล้วหนึ่งวันก็รู้สึกว่าเข้าใจง่ายค่ะโดยเฉพาะเรื่องหัวใจของไพ่เป็นการอธิบายอะไรได้ดีมากๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปจำอะไรเยอะแยะคืออ่านเท่าที่อาจารย์บอกเป็นหัวใจของไพ่อะค่ะ ก็ถือถือว่าจำได้ดีแล้ว
ดีค่ะอาจารย์สอนเข้าใจเข้าใจแล้วก็มีวิธีการสอนที่ทำให้เราจดจำได้ง่ายขึ้นค่ะ อาจารย์น่ารักมากแล้วเวลาสอนก็เป็นกันเองแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
ผมถึงบอกว่าการเป็นหมอดูเป็นเรื่องง่าย แต่เป็นหมอดูที่มีจรรยาบรรณและมีคุณธรรมเป็นเรื่องยาก เราต้องมีความรับผิดชอบต่อคำทำนายของเรา ฉะนั้นบางครั้งเวลาเรียนหัวใจของไพ่ไปแล้วนะครับ ฝึกฝนทำนายให้เกิดความเชี่ยวชาญ มันจะเกิดความแม่นยำนะฮะขึ้นเป็นทวีคูณนะครับหัวใจของไพ่จึงสำคัญมากนะครับหลายคนบอกว่าอาจารย์แล้วหัวใจของไพ่มีอยู่ในหนังสือไหมหนังสือกลับไปอ่านใหม่นะคุณจะเห็นว่าหนังสือมีหัวใจของไพ่อยู่แต่เพียงไม่ได้บอกมาเป็นคำพูดเท่านั้นเอง
ขอฝากคนที่ยังลังเลหรือว่ามีความต้องการอยากจะเรียนแล้วยังหาโอกาสไม่ได้นะคะลองตั้งจิตอธิษฐานขอครูบาอาจารย์นะคะว่าเราอยากเรียนถ้าเกิดครูบาอาจารย์ท่านเมตตาบุญสัมพันธ์กันแล้วนะคะก็จะได้มาเรียนอย่างที่ตัวเองได้มาเรียนในครั้งนี้ค่ะ
ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ เพราะว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นศาสตร์ที่ดีมากๆค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องลังเลหรืออะไรทั้งนั้นเลย สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะกับตนเองหรือว่ากับผู้อื่นค่ะ
จริงๆไม่อยากให้ลังเลเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เราทำธุรกิจมาแล้วเรารู้จักกับไพ่พรหมญาณมานะคะ ทุกครั้งเวลาที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ เราจะถามไพ่ก่อนนะคะ ด้วยความศรัทธาของไพ่อะค่ะ เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้ครูไพ่นำทาง รับประกันค่ะว่าถ้าได้มาเรียนหรือได้รู้จักกับไพ่พรหมญาณไม่เสียเวลาชีวิตในการทำธุรกิจแน่นอน
อ๋อ ใครที่สนใจอยากมาเรียนดู YouTube อาจารย์แล้วสนใจอยากมาเรียนก็แนะนำมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องลังเลค่ะ มาเรียนได้เลยจะได้เข้าใจมากขึ้น
ศาสตร์ศาสตร์นี้นะคะมีความแม่นยำแล้วก็พิสูจน์ได้จริงค่ะ เพราะว่าทดลองมากับตัวเองแล้ว ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบดูดวงเยอะมากค่ะ ในทุกๆศาสตร์เลย แต่พอมาเจอศาสตร์นี้เรารู้สึกว่าทึ่ง เพราะคนที่เขาดูอะค่ะ เหมือนเขาแบบเห็นอะไรมากกว่าที่ไพ่สื่อออกมา คือมันชัดเจนมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนที่ลังเลอยู่นะคะ ว่ามั่นใจได้เลยว่าศาสตร์ไพ่พรหมญาณเนี้ยแม่นจริง ๆ ค่ะ
ก็อยากให้ลองเปิดใจจริงๆค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือตัดสินคือตอนแรกอะดูในกลุ่มแบบสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า เออเราเราแบบไม่อยากรอแล้ว เรารู้สึกว่าเราแบบต้องมาทำด้วยตัวเองต้องมาลองด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะรู้แล้วเรารู้สึกว่าเออมันดีมากๆเลยอย่าอย่าอย่ารอเลยรีบมา
ถ้าคนที่แบบไม่รู้จะปรึกษาใครใช้ชีวิตคนเดียว ใช้ชีวิตในตัวเมืองคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ หนูแนะนำว่าให้มาเรียนไพ่ก็ได้ทั้งสนุกได้ทั้งสาระชีวิตด้วย มีที่ปรึกษาด้วยเราจะได้เรียนรู้ชีวิตในอีกแบบหนึ่งอะค่ะ เราจะได้รู้จักเวทมนต์ในอีกแบบหนึ่งของบนโลกใบนี้อะค่ะ
มากันเยอะๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ สองหมื่น รับรองค่ะ จะต่อยอดให้เป็น สองแสนสองล้าน แน่นอนค่ะ